โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคันนะครับ คิววันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้า CB 500F นะครับ เป็น Sport Naked อีกคันหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังต้องการที่เก็บของนะครับ ต่อไปนี้ CB 500F คันนี้สามารถซื้อน้ำแข็งเข้าบ้านได้แล้ว <laughs> เพื่อนโอเคนะครับ เพราะว่ามีที่เก็บของเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องแขวนกับ crash bar ให้น้ำแข็งละลายต่อไป วันนี้นะครับในโจทย์ก็คือว่าต้องการความจุ แล้วก็ ใส่ของได้มากพอสมควรนะครับ ตอบโจทย์เวลาเดินทางหรือยามที่ต้องเดินทางไกลๆนั่นเองนะครับ เราก็เลยเลือกจัดเซตเป็นเซตนี้ให้เลยนะครับ เป็นปี๊บอลูมิเนียม Panther Moto ความจุ 65 ลิตร นะครับ 65 ลิตรใบเขื่องแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเทียบว่า 65 ลิตรเนี่ยความจุมันขนาดไหน เอาง่ายๆเลย 65 ลิตร นึกไม่ออกก็สามารถใส่หมวกกันน็อกวางตั้งๆธรรมดาธรรมดาได้เลยครับ 2 ใบ นะ นะครับ แหลกท้ายเป็นแหลกตรงรุ่นของ 3S ก็ถือว่าแข็งแรงและก็มาตรฐานเลยทีเดียวนี่ครับ นะครับ ใส่กับตัวปี๊บอลูมิเนียม 65 ลิตร Panther Moto ตัวนี้ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราดูในมิติระยะ เอาเรื่องกฎหมายก่อนนะครับ เอาเรื่องกฎหมายที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ความกว้างของตัวกล่องบนจะต้องไม่เกิน 60 เซนนะครับ ตัวใบนี้ก็ความกว้าง 60 เซนไม่เกินแน่นอนนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ มิติ อันนี้เราดูยืนตรงๆ ผมยืนตรงหน้ารถเลยนะ ยืนตรงๆนะครับ มิติของมันก็คือมันไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจก และไม่บดบังทัศนวิสัยเรื่องของกระจกนั่นเอง ขี่ได้มุดได้ปกติเลยเพื่อนๆนะครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวแหลกตัวนี้มันยกขึ้นสูง นะครับ ถามว่ายกขึ้นสูงแล้วได้อะไรนะ ก็คือหลบไฟท้ายนะครับ คนที่ขี่ตามเรามาเนี่ยก็ยังสามารถมองเห็นไฟท้ายของเราได้แบบไม่บดบังทัศนวิสัยของเขานั่นเองนะครับ ส่วนทรงองค์เอวของเขาเมื่อใส่แล้วครบๆประกอบกับตัวลูกค้าเองมีชิวหน้ามาแล้วแบบนี้ นะครับ ดู รถก็เลยดูเต็มๆแน่นๆแบบนี้เลยนี่ครับ มุมนี้หล่อมากมุมนี้หล่อมากนี่ครับ ความจุ 65 ลิตร เราเคยทำรีวิวกันไปแล้วนะครับสำหรับปี Panther Moto ของเราง่ายๆครับ กดสลักบริเวณนี้นะครับ กุญแจจะให้มา 2 ดอกนะครับ ตัวปี๊บเขาจะมีปุ่ม safety บริเวณนี้ นะฮะ ปุ่ม safety บริเวณนี้นะครับ กดปุ่ม safety ครับ ยกสลักขึ้น ดึงสลักปลดออกจากตัวเกี่ยว ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาได้เลย นี่ครับภายในของเขา นะครับงานมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ โอเคสนนราคาตัวปี๊บ เบาะพิง นะครับ แหลกท้ายตรงรุ่น นะครับสำหรับ CB 500F Fox นะครับปี คันนี้เป็นปี 2014 นะเพื่อนนะโอเคสนนราคาชุดนี้ทั้งชุด เพื่อนๆเข้าไปดูใน detail หรือในรายละเอียดได้เลยถ้าเป็น YouTube นะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยผมจะใส่ราคาไว้ให้ทุกชิ้นเลยนะครับสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดสั่งครบชุดมีส่วนลดให้ครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของ Touring Edition ของเราตลอดเวลานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ